สวัสดีครับก็มาอยู่ในเกมFarlight 84 นะครับผมเป็นเกมคล้ายๆ PUBG นะครับแต่พิเศษตรงที่จะมีคล้ายๆเจ็ตอยู่ด้านหลังนะครับสามารถพุ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับซ้ายขวาได้หมดนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายในเกมนะครับเป็นเกมใหม่นะครับอยู่ในช่วงทดสอบนะครับบั๊กก็จะมีกันเยอะหน่อยนะครับผมช่วงบั๊ก แล้วผม จะบอกวิธีแบบ เลี่ยงไม่ให้บั๊กด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะครับในเกมนี้ รู้ก่อนก็จะได้เปรียบก่อนนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับผม แต่ก็คือ จากที่เล่นๆมานะครับจนเวล20นะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็มาลองในเกมกันได้ครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่แมปเดียวนะครับผม แมปไม่ใหญ่มากครับผมแมปหนึ่งก็จะมีอยู่40 คนนะครับ
Hello.
โอเคผม
हाँ
ตอนนี้กราฟิกก็
कितना लंबा
ยังปรับไม่ได้ครับแล้วก็นะครับผม มันจะยังไม่มี gyro มาให้นะครับตอนนี้ สำหรับคนที่แบบถนัดเรื่อง gyro เนาะอย่างเพื่อนผมอย่างเงี้ยถนัด gyro นะครับมันบ่นมากเลยครับ เพราะมันยิงไม่ได้เลยครับผมเพราะบางคนก็ใช้ gyro ในการบังคับกันเยอะนะครับ ในเกม Battle Royale ซึ่งอันนี้คือหลักๆที่ต้องเป็นข้อเสียที่ต้องรีบแก้ด่วนๆเลยฮะ ไม่งั้นคนจะหายไปแน่นอนครับในเรื่องของ gyro นะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาก็ต้อง เข้าใจเขาหน่อยนะครับ
वाला कपड़ा उठाओ।
แต่เกมเขาสวยแล้วก็ภาพดีนะครับผม แต่ยังไม่มีให้ปรับกราฟิกนะครับ ผมว่าอันเนี้ยกราฟิกที่เขาให้มาเล่นเนี่ยผมว่ายังไม่สุดนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นหญ้าเลยนะ จะมี3เมืองใหญ่ๆนะครับที่เขาชอบลงกันประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่สังเกตดูเมืองที่มีชื่อครับจะมีพลังงานให้แบบให้ชาร์จนะครับจะมีเสาพลังงาน แล้วก็ผมจะโดดอยู่ที่ประมาณ400นะครับที่โดดประจำ เวลาเรากดโดดนะครับอย่าเพิ่งกดปุ่มเดินนะต้องรอให้ปุ่มเดินมันโผล่มาก่อนแล้วค่อยกดดิ่งนะฮะ แล้วค่อยกดปุ่มเดินไปด้วยโอเค อย่าลืมกดปุ่มดิ่งด้วยนะครับผม ถ้าไม่กดจะพุ่งลงช้านะ อยู่ท่าไหนก็พุ่งไวหมดโอเคชอบเข้าทางหน้าต่างครับ <laughs> ชอบเข้าทางหน้าต่างแต่เดี๋ยวนะปืนอยู่ไหน ชิบหายแล้วปืนไม่มีตอนนี้ก็มีเท้าอยู่ใกล้ๆเรานะ โอเคผมได้ปืนแล้ว นี่จะเป็นปืนกลอันที่2จะเป็นปืนลูกซองนะครับผม ปืนนี้สามารถชาร์จพลังให้เราได้นะเดี๋ยวส่วนคลิปหน้าจะเป็นอธิบายเรื่องปืนนะ บางปืนใช้พลังงานเป็นกระสุนนะครับ กับบางปืนใช้กระสุนปืนไปเลย โอเคครับ เหมือนมีเสียงใกล้ๆ โอเคครับ ตาย เฮ้ย ลูกซอง ลูกซอง อย่า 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 โอ้ย เดี๋ยวมันลัด เดี๋ยวมันลัด เดี๋ยวมันลัดเอาไป
बिस्तर पे लेडी मैं
ใครบ่นอะไรไม่รู้ครับยิงไว้ก่อน เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย ปืนค้าง โดดครับผม จะเอ๋อยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลัง ผมอยู่ข้างหลังครับ ผมอยู่ข้างหลัง งงครับ งง ผมไม่ได้โป ผมบินอยู่ มีคนยิงผมจากข้างบนนะฮะ โอเคครับ โดนคนอื่นชาร์จไปแล้ว นี่ครับ จะมีพลังงานจากศพเพื่อนนะ ไอ้ศพคนอื่น เราก็เก็บมาด้วย จะมี เดี๋ยวผมพาไปดูเสานะครับ อันนี้เห็นหลอดสีฟ้าๆไหมครับผม แล้วเราต้องกดปุ่มนี้เพื่อเหมือนชาร์จเกาะครับผม เหมือนใส่เกาะ เอาพลังมาเป็นเกาะนะครับ ตอนนี้จะมีแค่หลอดเดียวนะ ก็ถือว่ายังกันได้อยู่ ส่วนเรื่องเพิ่มเลือดจะมีแค่เหมือนแบบผ้าพันผ้า <laughs> อันนี้จะเป็นเสาพลังงานนะครับผม ในชาร์จพลังงานให้เราจนเต็มนะครับ จะมีอุปกรณ์ช่วยในการจุพลังงาน แล้วก็เพิ่มเกาะให้เราก็มีนะครับ คือเนี่ยจะมีที่เล่นๆอยู่ตอนนี้จะมี4เกาะนะ จะอยู่ใน AirDrop นะครับ ส่วนอีกแบบ2เกาะอยู่ในกล่อง เฮ้ย เดี๋ยวกระสุนจะหมด ลืมดูกระสุนนะ ผมกลัวมัน อันนี้ไม่รู้ว่าช็อตเพื่อนได้ ไอช็อตมันได้หรือเปล่า แต่มันเป็นที่ชาร์จพลังงานนะ โอเคครับผม มีเกาะไหมครับ เรามีเกาะเราได้เปรียบนะ คือมันยิงเกาะเราแตก เรายิงมันตายอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่เล่นใหม่ๆ คนที่เล่นใหม่ๆจะไม่รู้นะครับ ส่วนนี้จะเปิดกล่องใช้พลังงาน 40 นะครับ จะมีกล่องแดงใช้ 120 นี่ครับ ได้ตัวจะเป็นตัวบรรจุพลัง แล้วเพิ่มในความจุพลัง แล้วก็เพิ่มเกาะมาเป็น2นะครับ ตอนนี้ สูงสุดจะเป็น4นะ จาก AirDrop ปัจจุบันนะครับ อันนี้มันบินอยู่ที่สูงไว้เหรอ ไม่ใช่ กระสุนแบบมีดีเลย์ด้วยนะ ในกระสุนไป มันจะขึ้นรถเหรอครับ ยังไม่มีสไนนะ ผมยังไม่มีสไนนะครับ รถจะระเบิด เหมือนมันจะมาชาร์จผมหรือเปล่า ออกไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้ว โอเคผมอธิบายต่อ <laughs> อธิบายไปเล่นไปนี่ก็ยากเหมือนกันนะเวลาเพราะเราต้องเล่นไปด้วยนะ ผมก็จะมาชาร์จพลังฮะมีหมดนะครับผม หมด 100% นี้ก็จะหมดเสาของเสานี้ หมดหรือเปล่า เหมือนก่อนอันนี้ผมมาแล้วเหมือนแบบมันต้องรอเวลาในการกลับมาหรือเปล่าครับอันนี้น่าจะใช่นะไม่ได้สังเกตดูนะปกติก็ เดินวนเสานะอันนี้มันเหมือนจะเข้าวงนะเพราะว่าวงจะบีบเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิมันออกวงมาแล้ว <laughs> มันขับรถหนีวงเว้ย ในเรื่องพื้นฐานก็จะประมาณนี้ครับผม เรื่องง่ายๆนะคือเรามีเกาะเราก็ได้เปรียบนะครับบางคนเล่นใหม่ๆก็ไม่รู้นะว่ามีเกาะมีอะไร มาถึงก็ยิงมีชุดเกาะให้เก็บก็เก็บไปแต่ไม่ได้ชาร์จนะเก็บไปเฉยๆไม่ได้ชาร์จ อันนี้เป็นปืนเริ่มต้นนะผม นี่ครับปืนนี้ดีมากครับเริ่มต้นถ้าเราลงมาเก็บได้ก่อนระหว่างลูกน้องไว้เงี้ย คือได้เปรียบนะ นี่จะเป็น snipe ครับผมมี skill ต่างๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในรอบหลังนะครับ ส่วนผมจะเอาปืนพวกนี้ไปก่อน โอเคครับแมงมุมนี่ดีนะครับดีชอบเลย เอาไปแกล้งคนแบบไปเหยียบคนนี่เดี๋ยวผมเหยียบให้ดู กำลังเล็งใครอยู่ไม่รู้ผมจะยิงก็ยิงได้นะผมเพราะเขาไม่เห็นเนาะ นี่ครับเหยียบจนตายก็ได้นะ นี่ครับเหยียบไปเรื่อยๆ feel มันคล้ายเหมือน GTA ครับถ้าใครเคยเล่นนะครับตายแล้วครับ จมดินตายไปแล้ว เหมือนเขาดูใครอยู่ไม่รู้ครับ <laughs> แต่ข้อเสียตอนนี้บั๊กน่าจะเป็นแบบ เอาของชนแล้วแบบ หายไปเลยไม่ได้ของนะ นี่หลบกระสุนครับโยโย่หลบกระสุนมันอยู่ในบ้านนะหลบ เอาสิยิงไม่โดนละสิ เดี๋ยวต้องโดนเหยียบเหมือนรอบที่แล้วโดดขึ้นไป เอาตายซะ นี่อะไร เหยียบไปเหยียบตาย เรียบร้อย โอเคครับยังคานแต่ว่ายังเก็บศพได้อยู่ มีเพื่อนมาเปล่าเราอะ เดี๋ยวขอเพิ่มลูกกระสุนปืนกลไว้ก่อนนะครับปืนนี้จะเป็นปืนเจาะเกราะ โอเค ถ้ามีรถไว้ก็ได้เปรียบนะครับเวลาวงแคบๆลงอ่ะผมว่าได้เปรียบมากๆเลย กันเราก็ได้แต่ว่าระวังรถระเบิดนะเสียเปรียบมากเลยรถระเบิดเนี่ย เราต้องมีที่แอบด้วยนะเวลาลงรถจริงๆอ่ะ เขาเหมือนขอแบบขอตายเถอะอะไรประมาณนี้ก็ยิงเข้าไปแล้วกัน เขาอย่าไว้ชีวิตเลย <laughs> ทรมานไม่มีใครมาช่วยหรอกเพราะว่าเขาน่าจะหลุดอะแบบว่าทีมตัวเองหลุดไป เพราะบั๊กหลุดนะบ่อย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องบั๊กนะ จำปืน ตั้งป้อมได้ไหมครับผมนั่นแหละปืนนั้นน่ะคือถ้าเรากดใส่คนน่ะ มันบั๊กครับมันบั๊กแล้วแบบเหมือนเราหลุดอะหลุดจากเซิร์ฟเวอร์ไปเลย ผมเคยกดใส่ไปนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกันทุกคนหรือเปล่าหรือว่าผมเป็นนะครับ กดใส่แบบ ผมไปบวกเนี้ยผมว่าจะวางป้อมปืนอะแต่ไปโดนคนเนี่ยแล้วผมก็หลุดเลย มันหลุดแบบ คือเห็นเราอะยังอยู่ในเกมนี่แหละครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันหลุดไปแล้ว แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นที่เจอก็เป็นคนซ้อนของ พวกรถอะไรเงี้ยครับผมถ้าเราเป็นคนซ้อนถ้าเราลงรถอะ มันจะบั๊กดำดินไปครับกว่าจะขึ้นมาก็ใช้เวลาสักพักแต่ว่าตัวจริงเรายังอยู่ข้างบน ตัวจริงเราอยู่ข้างบน ซึ่งเราโดนยิงได้ฮะยิงแล้วตายเลย นี่จะเป็นปืนสไนครับผมแต่ไม่เอา เฮ้ยเอาดีกว่า เดี๋ยว โอเคจะมีสไนโอเคอันนี้เป็นสไนรัวนะของ Airdrop จะเป็นปืนเหมือนที่เราเก็บได้ทั่วไปนะครับแต่ว่าพิเศษตรงที่เวลมันน่าจะตันนะครับผมเวลตันเวล6ซึ่งเพิ่มอะไรต่างๆกระสุนความแรงน่าจะเพิ่มมาหน่อยนะครับ passive อาจจะโหลดเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ นี่ครับปืนที่ผมต้องการอ่ะ อยู่ไหนล่ะนี่ครับผม นี่ครับ snipe ที่ผมต้องการนะครับเป็น snipe ที่แบบสร้าง barrier ได้กันเรานะ กันเราไว้กันเราส่วนในปืนกลที่เราที่ผมยังไม่ทิ้งไปแล้วไม่เปลี่ยนนะเป็นปืนแบบ เจาะเกราะนะครับผมยิงสามารถยิงให้เกราะศัตรูเนี่ยแตกไวขึ้น อย่างเกราะ NC อย่างเงี้ย คือแตกแบบ สลายไวอะไรอย่างเงี้ยปืนเจาะเกราะเอาง่ายๆเจาะเกราะ แต่ไม่ใช่ว่าเจาะแบบไม่สนเลือดนะคือแบบเกราะแตกไวประมาณนั้น ซึ่งเป็นปืนที่ดีตอนนี้ก็เหลืออยู่กัน3คนนะครับผมไอ้นี่ครับอยู่ข้างบน เดี๋ยวเอาสไนยิงเนี่ยไอ้จะลงรถ เหมือนเขามองอะไรอยู่ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยตายสิ งงครับงงยืนมองอะไรอยู่ไม่รู้งงอยู่ <laughs> โอเคอธิบายอะไรต่ออีกเลยเนี่ย มีรถไว้ได้เปรียบนะจริงๆเวลาแบบเจอคนที่ล่อง ที่โล่งไอ้นี่ครับถ้าเป็นเส้นแดงๆเนี้ยเรื่อง airdrop อ่ะ คือเขากำลังเปิดอยู่ถ้าเป็นเส้นสีแดงครับมีคนกำลังเปิดอยู่ นี่ครับ red zone ก็จะมีแบบเตือนให้เรานะ หายไปไหนแล้ว นี่ครับเหลืออยู่68ผมจะชนครับได้เปรียบนะเป็นไงจบเกมครับผม นะครับ ผมว่าผมเจอบั๊กใหญ่หลวงแล้วตอนนี้ บั๊กนี้ <laughs> มีชื่อว่า ถึงคนจะเป็นคนเหลือคนสุดท้ายคุณก็ไม่ชนะ เกิดจากการเอารถชนเหรอ ไม่แน่ใจนะอันนี้เพิ่งจะเจอเลยสดๆเลยบั๊กนี้ นี่ไม่เหลือคนแล้วนะ มันบอกว่าเหลือคนอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ซึ่งเป็น ผมเอง <laughs> เป็นผมเอง ไหนๆก็อธิบายแล้วเมื่อกี้เห็นเลดโซนครับ เป็นเส้นสีแดงๆนะ เข้ามาอธิบายกันต่อแล้วกัน เหมือนจะมีน่าจะครบเครื่องแล้วมั้งเนี่ย3บั๊ก เดี๋ยวจะมาสรุป ไปอยู่ในวงก่อน บั๊กแรกก็ที่ผมเจอก็คือป้อมปืน ถ้ากดใส่คนจะบั๊กเหมือนหลุดเซิร์ฟไปเลย แล้วก็เกมนี้หลุดไปแล้วไม่สามารถเข้าต่อเล่นต่อได้จากตรงที่เราเล่นอยู่นะครับ อันนี้2เป็นคนซ้อนนะครับผม เป็นคนซ้อนพาหะ ถ้าเราลงรถเลยอ่ะ เราจะบั๊กดำดินไปเลย แต่ถ้าเราแบบเปลี่ยนเป็นคนขับ เปลี่ยนเป็นคนขับก่อนนะครับ เนี่ยแล้วค่อยลงอ่ะ มันจะไม่บั๊ก แต่ถ้าเราเป็นคนซ้อนนะครับ แล้วลงอ่ะ มันจะบั๊ก ทำให้ดูน่าจะได้มั้ง เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะบั๊กอยู่หรือเปล่าครับ โอเค อันนี้ไม่บั๊กฮะ เหมือนจะต้องรอให้พาหะมันหยุดนะ แต่ถ้าลงไปเลยอย่างเงี้ย ผมลงได้ แต่ถ้าเป็นคนซ้อนอ่ะ เหมือนจะคือบั๊กบ่อยครับผม ประมาณนั้น แล้วก็เรื่อง AirDrop นะครับผม ถ้าเป็นเส้นสีฟ้ายังไม่มีใครเปิดนะครับ ถ้าเป็นเส้นสีแดงก็คือกำลังเปิดอยู่ เวลาเปิดก็กดปุ่มค้างไว้นะครับ พาหะแต่ละพาหะก็มีปืนติดไว้อยู่นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนโดนยิง <laughs> ค้างแล้วหรือยังไง เดี๋ยวพามาดู AirDrop นะครับผม นี่ครับ เขาให้กดค้างนะ เราขยับไม่ได้นะ ขยับก็ไม่ไหว กดค้างแล้วก็เราหลบได้นะอย่างนี้ ส่วนปืนนี้ดีก็คือแบบนี้ครับ ไปเก็บ AirDrop ได้ครับผม คือเรารู้อะ เวลาแบบมีคนยิงมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้เลย ประมาณนั้น ผมก็เลยชอบเก็บปืนนี้ เป็นปืนสไนที่แรงด้วยนะครับ เป็นสไนรัวที่ผมว่าได้เปรียบสุดอะ น่าจะดีกว่าสไนอันเนี้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนเรื่อง damage มันดูได้หรือเปล่า น่าจะดูไม่ได้เรื่อง damage ที่อัปเกรดนะครับ นี่จะมีของอ่ะ ทิ้งให้เพื่อนได้ไหมก็ทิ้งได้ครับ อย่างพยาบาลนะครับ ลากมาตรงปุ่มทิ้งฮะ แล้วก็เลือกได้เลย โอเค จะเป็นพลังงานเราก็เพิ่มได้นะ พลังงานก็จะเพิ่มไว เวลาเราโดนยิงอ่ะ เพิ่มพลังงานก่อนน่าจะดีสุดนะครับ ส่วนเลือดอ่ะเพิ่มช้าประมาณ6วิ 6วิโดยประมาณ เดินได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งมันจะหยุด ตัวผมมันจะเพิ่มเลือดเยอะนะครับ ประมาณ 29 นะ ตัวละครเวลยังน้อยอยู่ก็ประมาณนี้ เวลเยอะก็เพิ่มได้เยอะเลยฮะ แต่ละตัวละครมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ กระเป๋าตอนนี้น่าจะไม่มีวันเต็มก็แค่เอ้ยจะมีตันนี้ครับตามที่บอก ก็คือเก็บได้ทุกอย่าง ของก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็น ตัวเกาะนะครับผม ซึ่งเกาะจะมีอยู่4ชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเก็บพลังงาน อันนี้เป็นตัวเพิ่มพลังงานนะครับผม ก็คือ เวลาเราจะเดี๋ยวนะใช้พลังงานให้ดูกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นสีฟ้าอ่อน ซึ่งแล้วก็ปืนสไนนี่ครับ บางปืนจะใช้แบบ พลังงานของเรา อย่างปืนเนี้ยใช้พลังงานของเรานะครับ ส่วนปืนนี้ใช้กระสุนที่ได้เก็บเอา แต่ละปืนบางปืนจะไม่เหมือนกันครับผม จะมีปืนที่ใช้พลังงานกับไม่ใช้พลังงานต้องใช้กระสุนจริงอะไรประมาณนี้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้ว มีอะไรอีกที่ต้องเพิ่มเติม บั๊กตัวสุดท้ายลืมอธิบายหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าอธิบายไปได้อย่างเดียวอธิบายอีกรอบนะครับ บั๊กตัวสุดท้ายนี่ครับ ซึ่งเราก็เจอกันอยู่ครับ ปัจจุบันนี้คือยังเจออยู่ รอคนสุดท้ายแล้วไม่มีเหลือคนละ อาจจะเกิดเพราะว่า เราเอารถชนคนสุดท้ายตาย กลายเป็นบั๊ก <laughs> น่าจะประมาณนี้นะ เป็นบั๊กแบบเหมือนเขายังไม่ตายอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเวลาเราจะฆ่าคนสุดท้ายด้วยการเอารถชนเนี่ยต้องคิดละอันนี้ แต่ถ้าใครแบบเจอมาบอกได้ครับแบบว่าเฮ้ยพี่ผม เอารถชนแล้วก็จบเกมได้เลยนะครับพี่อะไรเงี้ยก็มาบอกกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะฮะ ส่วนใครเจออะไรใหม่ๆก็มาแชร์ความรู้กันได้นะครับผม อะไรที่ผมขาดหายไปก็มาช่วยๆกันนะครับ ผมอาจจะอธิบายถูกผิดบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบประสบการณ์ที่ผมเล่นจริงมานะครับ โอเคครับผม ทั้งหมดก็คร่าวๆในเรื่องพื้นฐานก็จะมีเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะ เก่งขึ้น <laughs> เก่งขึ้นหรือเปล่า มันไม่ใช่สิ ก็แบบเข้าใจเรื่องพื้นฐานเนาะ ข้อเสียก็มีบั๊กเยอะนะครับผม ไจโรก็ยังไม่มีกราฟิกยังปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ระเบิดควันนะเราต้องหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ เพราะว่าคือผมโดนระเบิดควันเนี่ยแหลกมากเลย โทรศัพท์ก็แรงอยู่นะ อยู่ในช่วงแบบกลางๆนะ โทรศัพท์ตอนนี้ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม เป็นเกมที่สนุกภาพสวยนะครับ มีเงา มีอะไรด้วยนะครับ โอเคครับผม ไว้มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ